ผมเอกครับวันนี้นะครับผมก็จะพามาดูนะครับที่ดินครับพิกัดอยู่ที่สตูลครับวันนี้เรามาเยือนสตูลนะครับเป็นดินแดนหนึ่งที่น่าอยู่มากๆเลยครับแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติเยอะมากครับแต่ที่สำคัญนะครับแปลงนี้ครับอยู่ใกล้กับตัวเมืองละงูเลยนะครับนิดเดียวครับแล้วก็จุดขายแปลงนี้เยอะมากนะครับเข้ามาที่นี่สัมผัสได้ถึงความน่าอยู่เลยครับที่ดินที่สังเกตเห็นชัดๆนะครับด้วยก็เป็นเดี๋ยวผมจะพาดูแปลงที่ดินก่อนนะครับนี่ครับแปลงที่ดินทั้งหมดนี่6ไร่กว่านะครับ6ไร่1งานกว่าๆนะครับหน้ากว้างเนี่ย120 เมตรครับก็บรรยากาศยาวจากนี่ไปถึงนู่นเลยฮะก็บอกได้เลยว่าองศานี้เป็นองศาที่ดีที่สุดเลยนะครับท่านสามารถมองได้เห็นเนี่ย360 องศาเลยนะครับในเวิ้งของน้ำ แม่น้ำละงูนี่นะครับเห็นไหมครับแล้วก็วันนี้นะครับเข้ามาถึงหน้าดินนะครับถนนเป็นถนนเนี่ยนะครับสามารถเห็นไหมครับก็มีรถเดินทางเข้าออกได้ครับพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ส่วนกลางนะครับที่สามารถวิ่งออกกำลังกายได้นะครับก็เป็น ที่สำหรับใช้ในการออกกำลังกายครับพักผ่อนได้ถ่ายรูปได้ครับและที่สำคัญนะครับผมจะพาเข้ามาดูนะครับที่นี่ครับตรงนี้เป็นจุดขึ้นลงนะครับก็อนาคตพัฒนาได้หลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นตลาดน้ำก็ดีครับหรือจะเป็นร้านขายของชำหรือเป็นที่สำหรับนั่งพักผ่อนนะครับในช่วงวันสบายๆนะครับผมพามาดูครับบรรยากาศแบบใกล้ๆเลยครับที่นี่ครับ นี่ครับ ก็ความลึกๆอยู่นะครับตอนนี้ครับต้องบอกได้เลยว่าที่แปลงนี้ท่านซื้อเก็บได้นะครับเพราะว่ากำลังพัฒนานะครับเห็นจากเขื่อนเห็นไหมครับเนี่ยฮะทางเทศบาลกำลังสร้างเขื่อนเพื่อจะพัฒนาที่นี่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับของจังหวัดสตูลนะครับแล้วก็เป็นแหล่งพักผ่อนของคนเมืองด้วยครับที่ อยู่ใกล้เดินทางเข้าออกนะครับเห็นไหมครับแม่น้ำขนาดใหญ่เลยนะครับและเป็นน้ำไหลน้ำดีมากนะครับคุณภาพของน้ำที่นี่ดีมากครับแล้วก็อนาคตนะครับเหมือนที่บอกอาจจะต้องมาลอยกระทงกันที่นี่นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับแปลงที่ดินนะครับที่นี่ครับ ยังมีข้อดีอีกหลายอย่างของเมืองสตูลนะครับเพราะว่ามีแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเฉพาะหมู่เกาะที่นี่นะ156 หมู่เกาะนะครับแล้วก็ จากที่นี่ไม่ไกลจาก ปากบาลานะครับท่านขับรถจากนี้ไป10 กิโลขึ้นแพนะครับขึ้นเรือนะครับสปีดโบ๊ทเพื่อจะไปเที่ยวเกาะหลีเป๊ะก็ได้นะครับหรือจะเที่ยวเกาะตะลุเตาแล้วก็อีกหลายๆเกาะเกาะไข่เป็นแหล่งเช็คอินแหล่งท่องเที่ยวนะครับที่วันหนึ่งเนี่ยครับ ใจชีวิตหนึ่งเนี่ยต้องมาเที่ยวสตูลให้ได้นะครับและจะดีกว่าไหมครับถ้าวันนี้มีที่ดินอยู่ที่นี่สักแปลงหนึ่งอยู่ที่นี่นะครับนี่เป็นพื้นที่สำหรับออกกำลังกายนะครับแม่น้ำ ก็จะลากยาวมานะครับออกไปจนถึง อ่าวไทยได้ไปถึง ปากบาลาได้นะครับทะเลใหญ่นะครับผมพามาดูที่ดินนะครับ ก็แปลงนี้เลยครับเห็นไหมครับ จุดขายที่นี่ดีเยอะมากนะครับเห็นไหมครับต้นยางนะครับตอนนี้ก็กำลังสวยนะครับ เห็นไหมครับนี่ขึ้นบรรยากาศทั้งหมดเลยนะครับตอนนี้ครับ พื้นที่6ไร่กว่าๆเห็นไหมครับแปลงนี้ที่สำคัญนะครับหน้ากว้างเนี่ย120 เมตรเนี่ยโอ้โหใหญ่มากๆนะครับแล้วก็ลึกลงไปด้านหลังเนี่ย156 เมตรก็ทำให้ที่นี่เนี่ยหน้ากว้างเยอะมากลองนึกภาพดูนะครับว่าที่นี่เนี่ยทำได้หลายอย่างจะเป็นตลาดก็ได้นะครับ เป็นแหล่งท่องเที่ยวแห่งใหม่ร้านกาแฟจุดเช็คอินจุดชมวิวอยู่ที่นี่ได้หมดเลยนะครับนี่เป็นถนนนะครับ เห็นไหมครับ นี่พื้นที่พัฒนาทั้งหมดเลยนะครับ ก็ฝากแปลงนี้ไว้นะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ อยากจะได้ที่ดินของจังหวัดสตูลนะครับ ก็แปลงนี้บรรยากาศสวยที่สุดเลยนะครับ แล้วก็ผมมองว่า สามารถพัฒนาได้อีกเยอะ แล้วราคาก็ถูกมากๆนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ โทรหาเอกได้เลยนะครับ 0881451155 ครับ แปลงนี้ครับบอกได้เลยว่าคุ้มค่าน่าลงทุนจริงครับ สวัสดีครับ